ปลาหมึก มาแล้วปลาหมึก
ปู
ปูหลายขา โอ้หัวหักหัวหักหัวหัก อุ้ย ครับผม
โอเค
อันนี้พยูน พยูนไม่เปียกนะ ไม่พอ ไม่พอ ลองสิ ขาประจำนี่ บุฟเฟ่ขาประจำ ได้นี่
แต่ใช้เวลาขายกี่ชั่วโมงหมดอะคะ
ก็ตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง3 โมง9 โมงถึง10 โมง
เอกลักษณ์ของเราที่ควงอีโต้เนี่ยค่ะชาวบ้านเขาว่าไงบ้างคะ
ก็เขาตอบเขาบอกว่า เขาตอบรับดีฮะเขากินกันมานานแล้ว
มีเจ้าเดียวในตรัง
<laughs> เจ้าเดียว เจ้าเดียวใน <laughs> ทั่วไปก็เลยทั่วโลกก็แล้วกันแล้วครับว่าเพราะว่ามีคนเดียวที่ทำได้นะ
มีคนมาดูอะไรบ้างไหม
ก็มาเยอะฮะส่วนมากเขามาจากต่างจังหวัดนะฮะเขาก็มาดู
แต่ยังไม่ขึ้นราคา
ถ้ายังไม่ขึ้นราคาฮะเพราะว่าอยากจะให้ ลูกค้าได้กินนานๆสงสารลูกค้าด้วยนะฮะเขาก็รายได้น้อยปาท่องโก๋นี่น้อยที่สุดแล้ว4 บาทก็ได้กินแล้ว เมื่อก่อนซื้ออยู่30 บาทตอนนี้ขึ้นมาเป็น64-65 บาท เป็นถุงนะถ้าเป็นขวด70 บาทนะ
ก็คือแพงขึ้นเท่าตัวเลย
ครับผม
แล้วปาท่องโก๋เราขายยังไงคะ
ก็ขายคู่ละ4 บาท ก็เหมือนเดิมราคาก็ยังไม่ปรับฮะเพราะว่าสงสารลูกค้า ให้ลูกค้าได้กินก่อน จนกว่าว่าจะไม่ไหวแล้วค่อยขอขึ้นสักบาทหนึ่ง
ปาท่องโก๋รูปสัตว์นี่มีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
5 บาท10 บาทนะ
ตอนนี้ทำเป็นตัวอะไรได้บ้างคะ
ก็มีปลาพยูนนะฮะแล้วก็ปลาหมึกปู นะครับแล้วก็ปลาไหลไฟฟ้า
ผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
<laughs> ก็ดีมากครับก็ส่วนมากเขาจะ มารอเนื่องลูกค้าโทรมาจากสตูล <laughs> หลังจากที่ ดูข่าวนะเขาตามมาวันนี้เขานัดมาว่าเขาจะมา